เบิ่งพี่น้องมารวมกันแล้วพี่น้อง ทั้งน้าสาวน้าบ่าวแล้วก็บ่าวกุ้งสาวหมิง อ้นน้อย เอิ้นมากินเบิดทุกคนเลย กินนำกันพี่น้อง เอามาจุ่มกันแล้วได้ อาหาร เอามาจุ่มกันแล้ว
มันอยู่แล้วลองซิมก่อนนะ
ซิมเบิ่ง
แซ่บ แจ่วว่าเราแซ่บ แจ่วมะขามเปียก
เอามาจุ่มกันได้ เพราะ
สีบ่งามแต่ว่ารสชาติ
พอเฮาแล้วคลิปเฮาก็มาจุ่มกันพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากทุกช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า
ฝากทุกช่อง นั่นน่ะ
อันน้อยๆ นี่นำ น้อยๆ นี่นำ
อานนท์ อานนท์
จ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หมดสุขุสุคนนะจ้า อ้นเฮ็ดหยัง
เออ สิเฮ็ดอันนั้น กินหอยแครง หอยแครง
กินหอยแครง เพิ่นสิทำการลวกใส่ใบมะกรูด ใส่หัวข่าพี่น้อง
มันอยากมาหลายมื้อแล้วพี่น้องๆ
จึงออกหอม
เจอคนนั้น
บ่น่าก็บ่ได้ยินซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยได้มีขาย มื้อนี้เห็น แต่มื้อก็บ่ค่อยเห็นดอก อยู่สวรรค์ บ่ค่อยได้ไปสวรรค์นะพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปในเมือง
อยู่สวรรค์แล้วมีตลอด บ่น่าบ่ได้ยินดอกพี่น้อง เพิ่นใส่สายหูฟังอยู่ <laughs> เอาลงหม้อเด้อจ้ะพี่น้อง หม้อกำลังเดือดเลยค่ะ เฮาเอาใส่เพื่อให้มันหอมเด้อพี่น้อง เวลาเฮากินหอยแครง เพื่อให้มันหอม โอ้นเพิ่นกำลังไปเอาหัวสิงไคมาใส่เด้อจ้า อันคุดำเลียนๆ อยู่ค่ะ คือคุหอย คุกบ คุหอย คุกบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันฮะ เปิดแสงผัดมืด เปิดแพ็คผัดมืด อันนี้หัวสิงไคเด้อพี่น้อง อันนี้คางปลาดุกพี่น้อง <laughs> เลียนๆ กันอยู่มันยังมาต่อไป
ปลาดุก อันนี้ฮะ
อันนี้กบเด้อจ้ะพี่น้อง
ค้างไว้กินพี่น้อง
อันนี้เด้
ค้างหอย
หอยอันนี้พี่น้อง กำลังเอาหัวสิงไคมาใส่
ไปย่างไปย่างมา
ที่รักเจ้า <laughs> ที่รักเจ้าเบิ่งหยัง
ยาเพิ่นดอก โลกส่วนตัวของเพิ่น
สิลวกหอยแครง
ปล่อยเราไป ความสุขของเรา
มื้อแลงนี่กินหอยแครงกับแจ่วซีฟู้ด
เขาก็หาก็กินยานี่เนาะอ้น
แม่น
มีแต่สิปิ้งปลาทูอันเข่งให้น้องลุงแล้วก็ย่าได้ให้เฮา
ปลาทูนึ่ง
ปลาทูนึ่ง
ปลาทูคอหัก
นี่แหละหอยเฮาก็เป็นคุ ล้างเรียบร้อยแล้ว หอยแครง
หอยแครง ไอ้หน้าเพิ่นมักกินแท้พี่น้อง ไอ้เคยเพิ่นมักกิน
ที่รักข่อยมักได้ ที่รักข่อย
หัวข่า หัวสิงไค ใบมะกรูดพี่น้อง
เอาลงเลยนะ
หม้อพดก่อนบ่ มันพดก่อน ใจเย็นๆ นี่ก็คือหม้อน้ำร้อนเด้อพี่น้องเด้อ หม้อน้ำต้ม ต้มน้ำอาบพี่น้อง ให้น้องลุงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องลุงเพิ่น ມັນໜາວ ມັນເຢັນແລ້ວ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນອາບນ້ຳເຢັນພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ອາບນ້ຳອຸ່ນ ຕົ້ມນ້ຳອາບ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກຕົ້ມແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ອ້ນເພິ່ນຕົ້ມໄວ້ມື້ເວັນນີ້. ມີຊີມອີກ.
ໃສ່ກ່ອງໄວ້ກ່ອນ.
ອ້ນກໍທຳການລວກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ທັນຮຽບຮ້ອຍ ຖ້າກໍເອົາລົງ.
ແມ່ຄົວ.
ຖ່ານນະແຕກຂະໜາດເລີຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຊັດ ທຳຄວາມສະອາດຊັ້ນ.
ເຮົາເຊັດ ເຮົາລ້າງແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ອ້ນ ແລ້ວເຮົາອັນນັ້ນ ເຮົາເຈົ້າຕົ້ມອັນນັ້ນ ນ້ຳມັນຍ້ອຍລົງ ມັນກໍຖ່ານແຕກໃສ່ ມັນກໍເປັນອັນນັ້ນແຫຼະ ເປັນຄາບເປັນຈຸດຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຕົ້ມຜັກຂີ້ເຫຼັກເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ແລ້ວ ໂອເຄ ສ່ຳນັ້ນນະ.
ແຕ່ວ່າຍັງດິບບໍ່?
ສ່ຳນີ້ນະແຊບ.
ຈັກໜ້ອຍບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ. ດຽວຊິເຮັດແຈ່ວຊີຟູດມານີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ
ແມ່ນ.
ນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວເຮົາ ເປັນອັນແຈ່ວອັນຊີຟູດລົດເດັດເດີພີ່ນ້ອງຈ້າ ແຊບໆ ແຊບເລີຍ. ມາ ມາ ບາດນີ້ກິນນຳກັນສຸຂຸສຸຄົນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ວ້າ ນັ່ງຫ່າງກັນເປັນວາເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຈະນັ່ງກາງ.
ວ້າ ໂອ້ຍ ເປັນນາງເອກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງກາງ ແບ່ງໆກັນ. ໃສ່ເປືອກເລີຍ ໃສ່ເປືອກ. ແບ່ງໆ ເພື່ອຜູ້ມາທີຫຼັງເດ້ຈ້ະ ເພື່ອມັນເບົາກຸ້ງມາກິນ ເບົາກຸ້ງ. ໄດ້ກິນເຖິງເລີຍເນາະນະ.
ມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຫອຍແຄງ ຫອຍແຄງ.
ແຕ່ໜ້າຝົນພຸ້ນບໍ່? ຕົງໜ້າຝົນພຸ້ນແຫຼະ.
ລ່າສຸດກໍກິນຕອນມັນເນົ່າຢູ່ນີ້.
<laughs> ຕອນມັນເນົ່າ ຕາອ້ນຊື້ມາແຕ່ສະຫວັນ ກິນຫອຍເນົ່າເລີຍ. ແຊບ. ນາງລຸງກະກິນປີ້ງປາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ປາທູ ປາທູຄໍຫັກ.
ໂອ້ຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈາມ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
เอิ้นเบากุ้งกับชาวมิงมากินนำอยู่พี่น้อง เพิ่นยังเข้าคลิปน้าบ่าวอยู่ จักหน่อยแล้วเท่านั้นก็ย่างมากิน กินบ่เบิดดอก
ห้องเพลงเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
นี่คือเสียงใหญ่
ผู้ชายไปแต่งหนุ่มนี่เปลี่ยนเสียงเนาะ แม่หญิงแบบปกติเนาะ
คอเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยน เปลี่ยนแบบอัตโนมัติเลยเนาะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง ทางนั้นก็มาเด้อจ้าพี่น้อง ว่าทางนี้ก็มาเด้อพี่น้อง
มา มากุ้งมา
มา มา หอยแครง
มาพี่ มานั่งใกล้เลย มิงเด้อจ้ะ
สบายดีพี่น้อง ไปทางนั้น
ไปช่องนั้น
ทางนี้เอิ้น ทางนี้ก็เอิ้น
เอา แบ่งคนละคนเอา
จำนำกันก็ได้
เปลือกข้างใต้เปลือก ลวกสุกโพดเนาะอ้น
ตัวจะแกะออกพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตักแล้ว
มันแกะยากเนาะ
เดี๋ยวสิตักออกเบิด ต้องฟ้าวตักมาลวกนะ
เอาลงปุ๊บก็ขึ้นแล้วบ่
บ่ เหิงเติบอยู่ ประมาณ 1 นาทีพุ้นเนาะ
ขั่ว
ขั่ว 1 นาทีแล้ว ย้อนไปเบิ่งคลิป
<laughs>
กิน กิน กิน
ประมาณนี้
ซื้อมาสู่กันกินตั้ง 2 กิโล กินสามคนกินบ่เบิด เฮิงๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันเฮิงมีตลาดแลงก็ได้
แม่นนะ บ่ค่อยเห็นนะ
บ่ค่อยเห็น มื้อนี้เห็นสองเจ้านะเฮ้ย
ที่นั่นเจ้าเดียวกันเขาแบ่งมาขายเลย
บ่ คนละเจ้า ผมจักเขาขาประจำ แม่น ได้ยินบ่เสียงนางลุงพี่น้อง อาบน้ำ ร้องเพลง คักเลย ได้อาบน้ำอุ่นนะ ได้ลอย บางเทื่อจนไห้ พอเถิด พอเถิด
อย่าขึ้นเลย
ยามนะยามฮ้อนๆนั้น เพิ่นได้เข้าห้องน้ำ เพิ่ง ขี้ง่วง
แม่
ยามกลางคืนก็จะ
เปิดพัดลมนั่นแหละ
นอนเปิดพัดลม
เด้อพี่น้อง ขี้ฮ้อน
บ่อยากตุ้มผ้าแม่ อย่าตุ้มเฮานะ เฮา
ขนาดอ้นนี่เป็นคนโตอ้วนนี่ นอนนำเพิ่น ถ้าอ้นเปิดพัดลมนะ เปิดพัดลมนะ ถ้าอ้นว่าพอดีแล้วเฮาฮ้อนว่ะ ยันผ้าห่มออกได้ ก็เปิดให้แล้วก็
ขี้ฮ้อนเนาะ
เปิดพัดลมให้แล้วก็แม่นผ้าห่มน่ะเอาไปกอดแล้วก็นอน
มื้ออื่นสิแกงขี้เหล็กสู่กิน ต้มเลย สิแกงแบบบ่ตำ ลองเบิ่ง
ใส่เป็นใบ
สิแซ่บบ่
ได้กัน
เบิ่งคลิปไอ้มนต์ เราบ่ตำ เราก็
สดน้ำได้
เราปั่นเอาบ่
ปั่น ปั่น บ่ได้ตำ
เราจำปั่น เราจำปั่น
นี่เป็นใบ
บ่ได้ปั่นได้นี่นะ
เป็นใบโคโลโคโลเลย
เออ เราปั่นเอา
ปั่นบ่ได้ตำ ปั่นน้ำออก ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือ
หลายคนเหรอ เฮ็ดแบบนี้
เอาก็ตำเลยได้คุยเนาะอ้น ซื้อหอยมาแล้ว แล้วก็ไข่มดมาแล้ว หนังก็มีสามอย่าง
แซ่บ
เตรียมกินแล้ว ปลาเผานี่บ่ได้กินเฮิงเลยได้
ทำกับคุณนะ
หัวนี่หาคิดแต่แนวกิน ข้าวปุ้นก็อยากอีกเลย ข้าวปุ้นตีนไก่
กินเหมือนเนาะ
เอาอีกบ่ ตีนไก่ก็ซื้อเลย <laughs> ซื้อแต่ก้อนเลือดกับอันมะเขืองอกเท่านั้นได้
ปีก็มี
ปีก็มีนะ กะหล่ำซื้อเพิ่มอีกหัวหนึ่ง
ข้าวปุ้นตีนไก่
ซื้อปลาจากโตหนึ่งพอดีเนาะ
ปลาก็มีเลย ปลาก็มี
ปลานี่ ไปซื้อปลาบ่
คือว่ามีปลานิลในตู้
ปลาซาบะ
ปลาซาบะบ่
ปลาซาบะก็แซ่บเลย ปลาดุกแซ่บ ปลาดุกเด้อนัว เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นปลาดุก มาเด้อทางนั้นเด้อ หอยแครงเด้อ
อ๋อ มาเปิดแพ็คไว้ มันจะไปเอาผักหอมป้อม
มา มา พี่น้อง
หมู่โทรมาพี่น้อง โทรมาอีกนะ หมู่จะเที่ยง
เดี๋ยวเอิ้นเมียมากินนำหน่อยเด้อ
ทางนั้นแล้วครับ
ทางนั้นแล้ว เอิ้นมากินทางพี่
อย่างมาพอดีทางนั้นเอิ้นนะ แยกร่างกันนะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากช่อง ฝากช่อง
ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อพี่น้อง น้องอานนท์รัชชานนท์เด้อพี่น้องเด้อ
กินหลังกล่องก็ได้เฮา บ่าวหวานพี่น้อง
บ่าวหวาน TKS เด้อพี่น้องเด้อ